หัวไหล่
เขาอาจจะไปอยู่ไดมอนเฮดเก่าไดมอนเฮดรับไหมน่ะ ครับพี่
เอ้ยอารมณ์ไหนมาตกปลาคนเดียวเนี่ย
นั่งคุยกับสมองไปด้วยครับกับคนดูคอนโด
เออ เป็นไงมั่ง
ไม่ก็ตอนแรกผมบอกว่าผมยังไม่อยากคุยตอนผมเข้าตมเข้ามาผมเพิ่งเกิดขึ้น stream ไง
อ่า
แล้วจะไปไหนอะฮะจะไม่เคลียร์ให้มันจบก่อน
บักเก้
อะไรอย่างเงี้ยผมบอกเดี๋ยวผมค่อยคุยก็มาตื้ออยู่นั่นแหละผมก็เลยแทง
บักเก้ มีคนขึ้นรถโซเฟียอีกแล้ว
นั่นแหละ
เหรอ
แต่เวลาตอนที่ผมแบบ
อืม
อ่า ไม่ใช่หรอกมันเป็นนิสัยของผมอะผมเป็นคนอารมณ์ร้อนไง
เข้าใจ
อ่ะเราไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดนะเราก็ผิดที่ไปแทงเขาอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าผมอะแค่ยังไม่อยากคุยไง ช่วงนั้นอะ
เข้าใจ
แล้วทีเนี้ยถามดิตอนที่ผมแบบนั่งไปกับเขาเงี้ยเขาด่ายันพ่อยันอะไรผมยังไม่โกรธนะ
พี่มาลีครับผมโดนสาว
อืมเข้าใจ
แต่ไม่ใช่ตอนเวลาที่ผมเพิ่งเปิด
หักอกทำไงดีครับเศร้ามาก
stream มาลำโชว์คนอื่นอย่างเงี้ยมัน ผมไม่ชอบไง มันเหมือนไม่ให้เกียรติกันแล้วกันน่ะ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
เข้าใจแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปวะน้อง
น่าจะไปอยู่ไดมอนด์เฮดนะมั้งครับ
ไม่เขาบอกเฉยๆว่าเขาขอเวลาพักใจแป๊บหนึ่งอะครับ ที่เขาบอกพี่เปานะ
ผมโทรไปหาเขาแล้วครับสี่สายเนี่ยเห็นไหมถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีเขาอารมณ์แบบ อย่างนี้อยู่ผมโทรไปเขาไม่รับ
ไม่ เขาก็น่าจะโมโหอยู่แหล้วเขาก็น่าจะหงุดหงิดอยู่แหละก็เดี๋ยว
อืมก็ เหมือนกันไหมอ่ะพี่ผมบอกว่าผมยังไม่อยากคุยตอนแรกผมอยู่แลนด์ผมออกตัวมาคนเดียวเลยผมแบบ มายืนอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
ผมอยากเข้าแบบในเมืองก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มันอารมณ์ดีสักหน่อยอย่างเงี้ย มันเป็นนิสัยส่วนตัวของผมไงผมก็เลยแบบไม่อยากให้แบบยังมายุ่งวุ่นวายกับใครผมยังไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครเลยตอนนั้นอ่ะ
อืม
เดินมาตะคอกเลย
โอเค
ก็นึงเก็บของในรถก่อนครับพี่แล้วพี่ไปไหนมา
กูก็นั่งไล่นี่แหละเคลียร์นี่แหละ
ลักกี้ไปทำอะไรตรงนู้นอะ
จะมาหาคุณลุงเวสเปอร์เนี่ย
เนี่ยพี่มันมีตำรวจดำอ่ะพี่ที่แบบว่าแบบมึนๆอ่ะ
คุณลุงเวเปอร์
คนไหนอะอ๋อไอหัวเนี่ยกูจำได้ เออ
อันนี้ตำรวจดำมันเนี่ยพี่
ใช่เหรอเนี่ยเหรอ
ไม่ดำไม่ดำไม่ด
เออ
แป๊บนึง
ฮัลโหลพี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่ทำอะไรอยู่
ตกปลาอยู่ครับตกปลา
ผมขอโลหน่อยได้ไหมพี่ผมไปตกด้วย
โอเคมาน้องมา
ได้นะ
ำแล้วมาเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเจอคุณลุงเวสเปอร์เลยช่วงนี้
ใครอะ
อ้าวแล้วเราออกตำรวจตอนไหนอะเพิ่งเจอวันสองวันเองเนี่ย
ไม่ได้ออผมมาพักร้อน
อ๋อพักร้อนแล้วก็กระทืบได้ปะ
ใช่ใช่ ได้ดิ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยพี่
ครับ
ขอโทษทีครับ
อ๋อ
พี่แต่ไอเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะคือตอนนั้นอะผมมีปูน30ถุงอะมันให้ผมมันยืนรอผมอะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะกี่ถุงนะ
30ก็วันนั้นที่เองไม่ยอมจับสักทีอะ
เอาสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ไม่รู้ไงไม่รู้ไง
แคปอะไรอย่างเงี้ยที่เราไปจบกันนะเนาะ เออ
ถ้าผมรู้ผมก็ไม่ให้เล่นแล้วผมก็รวบเลย ถือว่าผมเตือนแล้วนะรอบหน้าไม่มีแล้วนะ
ครับผม
พักผ่อนนะเว้ยตอนแล้วก็มีอะไรบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ก่อน
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
พี่ปอไปเคลียร์ต่อให้โอเคครับพี่ได้สายมาละแล้วตอนนี้มึงอยากจะมี message อะไรไปบอกเขาไหมล่ะ
ไม่แล้วครับไม่ละ ผม แค่ อยากจะขอโทษนะครับแค่นั้นนะ
โอเคได้ตามนี้ครับที่พี่บอก
ขอบคุณครับพี่
ได้ครับ
ทุกคนเลย
ทำพี่ผมปักฉลามพร้อมกัดคอคนอะเอาง่ายๆเลย
อุ้ย
ใช่ไหมพี่หลาม
จะสู้อะไร
ฮัลโหลเขาว่าไง
เนี่ย
ว่าอะไรวะ
ว่าไงว่าไง เขาว่าไง
มาคุยที่แลนด์ดีกว่าพี่
เขายุบมายัง
เข้าหมดแล้วเนี่ยอยู่ในแลนด์หมดเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอโทษดีสุดแล้วพี่ตาแก๊งจะได้ไปต่อ
ลูกพี่โน JK คือใครอ่ะลูกพี่โน
พ่อแม่ผมทะเลาะกันต้องทำไงบ้างพี่เมื่อกี้เลยขอสาระนะพี่ท้อมากเลยรักพี่นะดูพี่เสมอ
ครับ
คนขายเป็นแสน
มาแล้วครับ
จุดวันแรกด้วย
เอาดิเอาดิ
พี่ต๊อดคุยเลยพี่
ช่วย
พ่อผมชื่อธงขายปลาเค็มช่วยคิดสโลแกนให้หน่อยครับผมเขตเด็กปัตตานี
พ่อผมชื่อ
ขอเยสหน่อยครับผมเซียนผมอยากแตกพี่มากมาก
ถามว่าทำไมโทรไปไม่รับอ่ะ
ก็นี่ไงมาคุยกันต่อหน้าเลย
อือหือ
ฮัลโหลฮัลโหลไอ ตึงกันอยู่หรอ
ลุงเรียกอะไรเดี๋ยวสายฟ้าเอาให้อีกห้า แต่ของสายฟ้า
คุยดีๆครับก็อยากขอโทษเขา
ไม่อยู่ที่ตู้อยู่ที่ตู้อยู่ที่ตู้
เดี๋ยวเอาให้
425 425
เดี๋ยวเอาให้ที่
แล้ว
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวไปเอาให้ลุงเดี๋ยวไปเอาให้
เห็นน้ำส้มบอกว่าปิ้งจะออกแก๊งเหรอ
ตอนเอา AED ไหม
เพนไหมไม่ใช่ AD เอาเพนไหม
เอาเพนไหม
เอาเพนเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ปั๊มของพี่ปั๊ม
ไม่เป็นไร
รออยู่หน้าบ้านนะจะให้เข้าไปในบ้านเลยไหม
จำใส่หัวไว้ด้วยนะบอสว่าใจกูอยู่ SMD
แต่มันถ้าจะออกก็ไม่ให้ออกอยู่แล้วอ่ะ
เนาะครับเนาะ
คือหัวใจกูทั้งหัวใจอ่ะคือมีแต่ SMD มึงจำใส่หัวกะโหลกมึงไว้ด้วยต่อให้มึงบ้าแค่ไหนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นครับถ้าอยากแก๊งไปต่อ
ลดอีโก้ตัวเองลงนิดนึงสติอารมณ์อ่ะนิดนึง
ครับ
เออก็
ขอโทษนะครับ
ใช้เหตุผลนิดนึงเพื่อนตอสมึงเวลามึงขึ้นอ่ะมึงไม่สนใจอะไรเลยไงใช้เหตุผลหน่อยเพื่อน ใจเย็นหน่อยใจเย็นไว้
เดี๋ยวไปจัดให้สามดอกจะได้
กู ให้มึงคิดชื่อสโลแกนพ่อกูมึงไม่คิดสักทีกูตบให้ไอสัสมาลีกูเขตปัตตานีอำเภอสายบุรีไอสัตว์
เฮ้ย ดูดนมครับ เขาเลขอะไรวะ
ตั้งแต่กูกระโดดข้าวก้ามาอยู่วัดอะก็คือ SMD แล้วเว้ย เนี่ยเหนื่อยมาขนาดนี้แล้ว
ครับผมแย่เองครับ แล้วผม นิสัยส่วนตัวผมมัน เหี้ยครับ จริงๆมันเป็นอย่างเงี้ย อยากอยู่คนเดียวก่อนนะตอนแรกครับที่แบบยังยืนตรงเนี้ย ยังไม่อยากคุยกับใครเลย
มึงไม่ได้เฮี้ยเพื่อน กูเข้าใจมึงก็พยายามจะปัดถูกปะล่ะเวลามึงหัวร้อนนะกูรู้มึงก็จะออกไปอยู่คนเดียว
มีแต่แก๊งนี้แหละที่ไม่ให้เกียรติหัวแก๊งชอบแหลมกันตลอดมึงผิดแต่ไม่ทั้งหมดเว้ยพี่แค่นัด
คิดมาก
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 เอาเวลาพูดต่อดิ
ปิ้งเลขอะไรอ่ะ
คิดหน้า
88
รักเข้าจากบิ๊ก
อันนี้ครับ ซื้อมาขอโทษครับ
เย็นเลย
พี่นานี่ออกไปแวะดูดอกไม้ว่ากัน
ก็มีความน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ฟ้าฟังกูนะปัญญาอ่อน
ไม่ต่อจากนี้ก็ทำตามรถแมพกูแค่นั้นแหละ
อ่ะกูพูดรวมๆแล้วกันเราใส่สูตรเดียวกันอ่ะเราควรจะแคร์คนในครอบครัวมากกว่าใครเว้ย
ก็20 วันไง20 วันฟังกู20 วัน รถแมพกู20 วัน
ไอ้ผมก็เข้าใจปิ้งคือที่ปิ้งพูดปิ้งมันก็อยากให้แบบ
เดียวอ่ะพี่
กระตือรือร้นกัน
โอเคครับเดี๋ยวไป
นึกว่าตัวเองเป็นโรมิโอมั้ง
หล่อตายแหละเวน
คือทุกคนมันหวังดีกับแก๊งหมดเว้ยเข้าใจเข้าใจ
ไม่มีอะไรแล้ว บอกแล้วพออากาศเย็นก็เย็น
เอาปิ้งก็กอดพี่ต๊อดด้วยดิ
แต่ก่อนคืนดีให้เขากอดอยู่คนเดียวได้ไง
ไม่เอาพอละ
หอมแก้มทีหอมแก้มที
แค่เสียงก็พอละ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวต่อไปคือราม
นัดจบออฟไปมึงทำได้สู้สู้
แทงเลยนี่มึงก็ทวงเงินไม่ดูเวลา
เอาไหมก็โอ้จะมาทวงตั้งแต่ตอนที่ทะเลาะแล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าตอนนี้ปัญหาอะไรอยู่
คิดสโลแกนในคงปลาเค็มให้หน่อยเดียวโดไป1,000กูเขตปัตตานีอำเภอ
อ่ะมึงโดนมาก่อนเดี๋ยวกูหาคำคมปลาเค็มให้มึงไอ้เหี้ยมึงอยากได้ปลาเค็มมากนะ
ซื้อจุดอะไรวะ
แบบเมื่อแบบเปิดเอาง่ายๆเอาพูดกัน
เท่าไหร่วะ
เปิดมาโค
อยู่มึงกอด
รวยในนี้จนข้างนอกเลือกเอา
อยากได้
จนข้างนอก
มันคือยังไงว่ารวยในนี้จนข้างนอก
ก็คือห้ามโก
กินข้าว
ห้ามโกห้ามโก
ไม่ตอนไม่ก่อนนอนก็เอาไปปล่อยทิ้งไว้ก็เซิร์ฟดี6 โมงก็ทัวทำ
แต่ผมว่าทำได้เพราะว่าช่วงเช้า
ไปมาแล้ว
ไม่ได้ขึ้น
ก็มึงจำตำรวจคนนั้นได้ปะตำรวจที่
เรียบร้อยแล้วครับพี่
ที่มันที่พี่นั้นมารับกูอะพี่หลงอะ
ครับดีแล้ว
เย้
จำได้ปะกูไปตกปลาอยู่ข้างบนใช่ปะ
โอ้ยเฮียกูเกือบกูจะช็อกตาย
แล้วเล่าให้ฟัง
กูช็อกตายจะคา
ก็ไปหลอกพี่เปา
เนี่ย
พี่เปาปิ้ง
ละครช่อง7 สีจบแล้วครับ